หลายคนนะ เวลามาวัดป่าสุคะโต ก็จะบอกคนที่บ้านหรือบอกเพื่อนๆว่า จะมาปฏิบัติธรรม หรือบางที ถ้ามีคนถาม ว่า ไปวัดทำอะไรนะก็บอกไปปฏิบัติธรรม ที่จริงการปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันทำที่ไหนก็ได้ นะ ไม่ใช่ว่า ต้องมาวัดป่าสุคะโตจึงจะปฏิบัติธรรมได้ อยู่ที่บ้านก็ปฏิบัติธรรมได้ หรือที่ทำงานก็ปฏิบัติธรรมได้ เพราะว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยนะ มันไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาเข้าคอร์ส ที่จัดโดยวัดหรือจัดโดยที่ไหน ขึ้นชื่อว่าการนำธรรมะไปปฏิบัติเนี่ย ไม่ว่าธรรมะข้อใดก็เรียกเป็นปฏิบัติธรรมได้ทั้งสิ้น เช่น การให้ทาน ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อันนี้ก็ปฏิบัติธรรม รวมทั้งการ รักษากายวาจาไม่ให้ไปเบียดเบียนใคร คือรักษาศีลห้า มันก็เป็นปฏิบัติธรรมเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เวลาพูดถึงปฏิบัติธรรมเราก็มักนึกถึง ภาวนา หรือการฝึกจิต ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยนึกว่าทานและศีลก็เป็นการปฏิบัติธรรมเหมือนกัน ที่จริงหลายคนก็คงจะรู้นะว่าปฏิบัติธรรมมันมีความหมายกว้างแต่ว่า เวลาจะพูดให้ คนเข้าใจว่าเนี่ย จะมาเจริญสติปัฏฐานจะมา เจริญสตินะเราก็ใช้คำว่าปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ แต่ก็ แม้ว่าปฏิบัติธรรม เราจะ มีความหมายเจาะจงไปถึงการภาวนาหรือว่าการ บำเพ็ญทางจิต แล้วก็ต้องเข้าใจว่า มันไม่ได้มีความหมายเพียงแค่การ มาฝึกจิตให้มีธรรมเท่านั้นนะ การปฏิบัติธรรมเนี่ย ในระดับของการภาวนาเนี่ย ความหมายนี้ก็คือการฝึกจิตให้มีธรรม เช่นฝึกจิตให้มีสติฝึกจิตให้มีสมาธิฝึกจิตให้มีปัญญา ในที่เรามาที่นี่เนี่ยนะเราก็มาปฏิบัติธรรมในความหมายเนี่ย คือมาฝึกจิต ให้มีสติให้มีความรู้สึกตัว แต่ว่าปฏิบัติธรรมมันมีอีกความหมายหนึ่งนะ ไม่ใช่แค่การฝึกจิตให้มีธรรม แต่ยังรวมไปถึงการใช้ธรรมเพื่อกำกับจิตหรือเพื่อรักษาจิตด้วย อันนี้สำคัญกว่านะ ไอ้ฝึกจิตให้มีสติให้มีธรรมเนี่ยก็สำคัญ แต่นั่นเป็นแค่จุดเริ่มต้น สิ่งสำคัญกว่าคือการนำธรรมะไปกำกับจิต หรือไปรักษาจิต ธรรมะที่ว่านี้ก็ อาจจะได้แก่สติสมาธิ ความรู้สึกตัว หรือว่าปัญญาก็ได้ ปฏิบัติธรรมในความหมายนี้เนี่ยมัน ไม่ได้เจาะจงว่าต้องมาทำที่วัดนะ อยู่ที่ไหน ก็จำเป็นที่จะต้องนำธรรมะ ที่ฝึกมาเนี่ยไปใช้ในการรักษาจิต รักษาจิตไม่ให้ทุกข์แล้วก็กำกับจิตไม่ให้กิเลส มันครอบงำ กำกับ พาเราเข้ารกเข้าพงหรือพาเรา ไปจมอยู่ในความทุกข์ เพราะว่าผิดศีลผิดธรรมเนี่ย ให้ต้องเข้าใจปฏิบัติธรรมในความหมายนี้ด้วยเพราะถ้าเข้าใจปฏิบัติธรรมแต่เพียงว่า ฝึกจิตให้มีธรรมเนี่ยมันก็ต้องมาลงเอยกันที่มาวัดมาปฏิบัติธรรมหรือว่าไปเข้าคอร์ส แต่ถ้าหากว่า ปฏิบัติธรรมหมายความถึงการเอาธรรมะมาใช้รักษาจิตหรือกำกับจิตเนี่ย มันก็หมายถึงว่า ไม่ว่าอยู่ที่ไหน อยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานอยู่บนท้องถนน เราก็ จำเป็นต้อง ปฏิบัติธรรม เพราะว่าเวลา ไปอยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงานหรืออยู่ที่โลกภายนอกเนี่ย เราจะเจอสิ่งกระทบหลายอย่าง กระทบทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ต้องเจอ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจไม่ถูกใจที่ทางพระเรียกว่าอนิฏฐารมณ์ หรือมิฉะนั้นก็เจอโลกธรรมฝ่ายลบ ซึ่งไม่มีใครชอบนะโลกธรรมฝ่ายลบก็คือ เสื่อมลาภเสื่อมยศ ถูกนินทา แล้วก็เจอ กับความทุกข์ ตรงนี้แหละนะที่ การปฏิบัติธรรมเนี่ยสำคัญมาก เพราะมันเป็นการเอาธรรมะมาใช้ ในการรักษาจิต ในการกำกับใจ รักษาจิตไม่ให้ทุกข์ กำกับจิต ไม่ให้ กิเลสมันชักนำไป ไม่ว่าจะเป็นโลภะโทสะ หรือเพราะเวลาเจอสิ่ง ยั่วยุที่ชวนให้โกรธเกลียด หรือเย้ายวน ให้ มีความโลภหรือเกิดราคะ ไอ้พวกนี้พอ มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้ใจเป็นทุกข์ รุ่มร้อน แล้วก็สามารถที่จะชักนำให้เราทำสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ซึ่งเป็นการหาทุกข์มาใส่ตัวหรือสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจ ให้เราเข้าใจปฏิบัติธรรมในความหมายนี้ ซึ่งก็หมายความว่าไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน เจออะไร เราก็ปฏิบัติธรรมได้ แล้วก็จำเป็นต้องปฏิบัติธรรมด้วย เพราะถ้าเราไม่เอาธรรมะมาใช้ ในการรักษาจิตกำกับใจเราก็จะ ทุกข์ด้วยความโกรธด้วยความเกลียด หรือว่า ถูกความโกรธความเกลียดความโลภมัน พาเราเข้ารกเข้าพงไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสม ผิดศีลผิดธรรม ในการปฏิบัติธรรมในความหมายนี้สำคัญนะแต่ว่าคนมักจะมองข้าม คนมักจะเข้าใจปฏิบัติธรรมแต่ในความหมายที่ว่า ฝึกจิตนะ ฝึกจิตให้มีสติฝึกจิตให้สงบ อันนั้นเป็นการแค่ซ้อมนะ มันเป็นแค่การซ้อมการตระเตรียม เพื่อให้เราพร้อมในการไปเผชิญกับโลกภายนอก ได้ด้วยใจที่ไม่ทุกข์ นะแล้วก็ไม่ไปสร้างทุกข์ให้กับใคร บางคนเราเนี่ยไม่เข้าใจนะว่าปฏิบัติธรรมในความหมายที่สองเนี่ยคือ การนำธรรมะไปใช้ เพื่อรักษาจิตกำกับใจ ไปคิดแต่เพียงว่าปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกจิตให้มีธรรม หรือฝึกจิตให้มีสติฝึกจิตให้สงบให้มีสมาธิ ก็เลยมักจะมีปรากฏการณ์ประเภทว่า เวลาเข้าคอร์สนะ ก็มีพฤติกรรมอย่างหนึ่ง แต่เวลากลับไปบ้าน กลับไปที่ทำงานก็มีพฤติกรรมอีกแบบหนึ่ง ตอนที่อยู่ในคอร์สก็อาจจะ สงบนะสำรวม แต่พอกลับไปบ้าน ก็ เกิดอาการสติแตก เกิดอาการโกรธฉุนเฉียวหงุดหงิด อย่างเช่นบางคนเนี่ยพอมาตอนที่มาเข้าคอร์สเนี่ย ก็มาฝึกจิตให้สงบ แต่พอจากคอร์สไปก็ลืมไปว่า กลับไปบ้านนี่มันก็ต้องปฏิบัติธรรมนะ ก็คือใช้สติในการรักษาใจ ให้สงบให้เป็นปกติ เช่นเวลาเจอลูกเนี่ย คุยเสียงดัง ทำบ้านเลอะเทอะ หรือว่าทิ้งของไม่เป็นที่นะ ก็ต้องรู้จักรักษาใจให้เป็นปกตินะ ไม่ใช่อาละวาดนะกราดเกรี้ยว นะ หรือว่าโวยวายใส่ลูกด้วยความโกรธ มันคนละ อาการกับตอนที่ เข้าคอร์สเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะก็เพราะลืมไปว่าเนี่ย ไอตอนที่เจอลูก คุยเสียงดัง วางของไม่เป็นที่ทำบ้านเลอะเทอะ นั่นแหละนะ คือ เวลาที่สำคัญสำหรับการปฏิบัติธรรมแล้ว ก็คือว่ารักษาใจเอาธรรมะเนี่ยเอาสตินี่แหละมารักษาใจ นะ ไม่ให้ทุกข์ไม่ให้โกรธไม่ให้โวยวายเพราะความลืมตัว ไอ้การแนะนำสั่งสอนนี่ก็ควรทำนะแต่ก็ ทำอย่างมีสติไม่ใช่ทำด้วยความโกรธ แต่คนจำนวนมากเนี่ยพอไปเข้าใจว่าการปฏิบัติธรรมมันมีความหมายเพียงแค่การฝึกจิต ไม่ได้รวมไปถึงการ เอาธรรมะมาใช้ ในการรักษาจิตเวลาเจอสิ่งกระทบโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ถูกใจ มันก็เลยมีพฤติกรรมที่ เรียกว่าสวนทางกัน แล้วก็ มีการพูดกัน อยู่ บ่อยๆนะว่าเนี่ย เวลาพ่อหรือแม่นี่กลับมาจากคอร์ส กลับมาจากการปฏิบัติธรรมนี่ ลูกๆก็เตรียมงานเข้าได้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวแม่กลับมาพ่อกลับมาก็จะบ่นก็จะเทศก็จะว่า ไอ้ตอนที่ไม่เข้าคอร์สนี่นะไม่เท่าไหร่นะแต่พอเข้าคอร์สกลับมานี่ อารมณ์จะหงุดหงิดจะหัวเสียมากเป็นพิเศษ เพราะอะไรนะเพราะว่าเจอสิ่งที่ไม่ถูกใจ เจอสิ่งที่ไม่เป็นไปตามคาดหวังหรือว่าเจอสิ่งที่มารบกวนความสงบ พอจิตไม่สงบก็เกิดความหงุดหงิด พอหงุดหงิด ไม่รู้ทันความหงุดหงิดนั้นก็ ระบายความโกรธใส่ลูกใส่คนที่บ้าน อันนี้คือลืมไปว่าเนี่ย ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันต้องทำตรงนี้ด้วยหรือทำที่นี่ด้วย ก็คือ เวลาเจอสิ่งที่ ไม่ถูกอกถูกใจ นะก็รู้จักวางใจได้ถูก นะ รักษาใจให้ถูกต้องรักษาใจให้เป็นปกติ ไม่ถูกความโกรธ นะความ ขุ่นมัวครอบงำ แล้วถ้าเราเข้าใจปฏิบัติธรรม ว่า มันคือการเอาธรรมะมาใช้ในการรักษาจิตเนี่ยเราก็จะรู้หรือตระหนักว่า อยู่ที่ไหน ก็ ปฏิบัติธรรมได้ทั้งนั้น แล้วก็จำเป็นด้วยเพราะว่า เวลาอยู่ ในโลกภายนอกเนี่ย แม้แต่อยู่ที่บ้านเนี่ยมันก็จะมี สิ่งไม่ถูกอกถูกใจเกิดขึ้นอยู่ เนืองๆนะ และที่จริงเนี่ยแม้จะมีสิ่งกระทบ นะ ถ้าเรารู้จักวางใจให้เป็นโดยใช้ธรรมะที่ฝึกมาเนี่ย มันก็ไม่ทุกข์นะ เจออากาศร้อนเจอรถติดเจอคำต่อว่าด่าทอ ติฉินนินทาเจอคนกลั่นแกล้ง นะเจออุปสรรค มันไม่ใช่ว่าจะต้องทุกข์เสมอไป โดยเพราะถ้ารู้จักใช้ ธรรมะ โดยเพราะสติเนี่ยมารักษาใจเนี่ยมันก็ไม่ทุกข์นะ ไม่ใช่ว่าเจออนิถารมณ์เจอ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่ไม่น่าพอใจแล้วคนเราจะทุกข์ มันไม่ทุกข์ง่ายๆหรอกถ้าว่า เอาธรรมะที่ฝึกไว้เนี่ยนะมาใช้ในการรับมือนะกับ สิ่งกระทบเหล่านั้น หรือที่ถือว่าที่ถูกก็คือเอาธรรมะมาใช้รับมือกับอารมณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อมีการกระทบ เช่นพอมีคนต่อว่าด่าทอติฉินนินทาเกิดความไม่พอใจ ก็เห็นความไม่พอใจที่เกิดขึ้นรู้ทันมันไม่ปล่อยให้มันครอบงำ หรือลุกลามจนกลายเป็นความเกลียดเจอสิ่ง เย้ายวน เห็นสินค้าอยากได้อยากซื้อ นะ ทั้งที่ก็มีเยอะแล้ว มีความโลภนะแต่ว่า มีสติรู้ทัน ก็ไม่ปล่อยให้มันมา ครอบงำใจ นี่คือปฏิบัติธรรม เวลารถติดนะแต่ว่ารักษาใจ ไม่ให้หงุดหงิด ไม่ให้อารมณ์เสีย นี่คือปฏิบัติธรรมแล้ว เพราะมันคือการ เอาธรรมะ มาใช้ในการรักษาจิต ถ้าเรารู้จักปฏิบัติธรรมในความหมายนี้เจออะไรเนี่ย มันก็จะไม่ทุกข์ง่ายๆนะ เพราะว่า ความทุกข์เนี่ยมันไม่ได้ที่ว่า เจออะไร สิ่งสำคัญกว่านั้นคือว่า ทำอย่างไรกับสิ่งที่เจอ เช่นเสียงดัง เสียงดังไม่ทำให้เราทุกข์ ถ้าเรา ไม่รู้สึกลบกับมัน คนมักจะคิดว่าเนี่ย ที่ทุกข์เพราะเสียงดัง แต่ที่จริงไม่ใช่หรอก ที่ทุกข์เพราะเรารู้สึกลบกับมันต่างหาก อย่างมีโยมคนหนึ่งเนี่ยนะ มาปฏิบัติธรรมมาฝึกสติ ที่วัดแห่งหนึ่ง คืนแรกเนี่ย แกนอนไม่ค่อยหลับเลยนะแกบอกหลวงพ่อ ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะ นอนไม่ค่อยหลับเลย เพราะอะไรอ่ะแกบอกห่านมันร้องเสียงดัง จนกระทั่งถึงตีหนึ่งตีสอง ตอนหลังนึกขึ้นมาได้ว่านะ ในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมี อัดเทปคำบรรยายของครูบาอาจารย์หลายท่าน ก็เลยเอาหูฟังเนี่ยเสียบหูแล้วก็เปิด ฟังคำบรรยายครูบาอาจารย์ ปรากฏว่าหลับได้นะ จนเช้าเลย อาจารย์ก็เลยถามว่าเนี่ยตกลงที่นอนไม่หลับเนี่ยเพราะเสียงดัง หรือเพราะอะไรกันแน่ เพราะถ้าบอกว่าเสียงดังเนี่ยนะ ไอเสียงธรรมะของครูบาอาจารย์เนี่ยมันดังกว่าเยอะเลยนะเพราะว่าเอาหูฟังเนี่ยเสียบหู ทำไม ฟังเสียง ครูบาอาจารย์เนี่ยทั้งที่เสียงดังกว่า เสียงห่านแต่ทำไมหลับ เสียงห่านเสียงเบากว่าทำไมนอนไม่หลับ มันไม่ใช่ว่าความดังหรอกเป็นเพราะความรู้สึกบวกหรือลบต่อเสียงที่ได้ยิน เป็นเพราะรู้สึกลบกับเสียงห่าน เลยหงุดหงิดรำคาญ จึงนอนไม่หลับ แต่พอรู้สึกดีกับเสียงครูบาอาจารย์เสียงธรรมะ มันก็เลยหลับไม่เกิดความหงุดหงิดรำคาญ นี่เป็นตัวอย่างนะสุขหรือทุกข์เนี่ยในใจเราเนี่ยมันไม่ได้ที่ว่าเราเจออะไร นะแต่มันอยู่ที่ว่าเรารู้สึกกับมันอย่างไรหรือเราปฏิบัติกับมันอย่างไร นะ เสียงดังแต่เรารู้สึกดีกับมันนะ เราก็ไม่หงุดหงิด เสียงเบา อาจจะเป็นเสียงไพเราะด้วยซ้ำแต่เราไม่ชอบรู้สึกลบกับมัน เราก็เกิดความหงุดหงิดนะเช่นเสียงริงโทนจากโทรศัพท์มือถือบางทีก็เพราะนะ และเสียงอาจจะไม่ดังเท่าไหร่ แต่พอมันดังในศาลาเนี่ย เราจะรู้สึกหงุดหงิดเลย ไม่ใช่เพราะความดังของมันแต่เพราะว่าเรารู้สึกลบกับมัน เวลามีใครทำอะไรไม่ถูกใจเนี่ย แล้วเรารู้สึกไม่ชอบรู้สึกหงุดหงิดเนี่ย มันไม่ใช่เพราะการกระทำของเขาหรอก แต่เป็นเพราะความรู้สึกในใจของเราต่อสิ่งนั้น หรือความคาดหวังเราคาดหวังเขา อยากให้เขาเป็นหรือทำอย่างอื่น แต่พอเขาไม่ได้ทำอย่างที่เราคาดหวัง เราก็เลยเกิดความไม่พอใจ เราไปโทษว่าเขาเนี่ยเป็นเหตุแห่งทุกข์ของเรา แต่ที่จริงไม่ใช่หรอก มันเป็นเพราะ ความยึดมั่นใน ความต้องการของเรา ยึดมั่นในความปรารถนาของเรา พอเขาไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการไม่เป็นไปอย่างที่เราปรารถนาเราก็เลยเกิดความขัดอกขัดใจเกิดความเสียใจเกิดความน้อยใจเกิดความโกรธ และตรงนี้แหละการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันสำคัญเพราะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันคือการเอาธรรมะมา กำกับจิตมารักษาใจของเรา แทนที่จะไปมุ่งเปลี่ยนแปลงคนอื่นหรือจัดการสิ่งภายนอก นะ เราเอาธรรมะมาจัดการกับใจของเรา หรือเอามาใช้ในการรับมือกับ อารมณ์ที่เกิดขึ้น มันไม่ใช่แค่มารักษาใจให้ มีความรู้สึกเป็นบวกกับสิ่งที่เกิดขึ้นหรืออารมณ์ที่มากระทบแต่มันอาจจะรวมไปถึง การรักษาใจให้เป็นกลางๆหรือรู้สึกเป็นกลางๆต่อสิ่งที่เกิดขึ้นก็ได้ เสียงดังแต่ถ้าเรารู้สึกเป็นกลางๆกับมันใจเราก็ไม่ทุกข์ หรือ แม้กระทั่งคำติฉินนินทา แต่ถ้าเรามองว่ามันมีประโยชน์ นะ มันเป็นเครื่องขัดเกลาจิตใจเราเป็นเครื่องฝึกสติ ทำให้เรามีความขันติมีความอดทนมากขึ้น เราก็ไม่หงุดหงิดนะไม่โวยวายตีโพยตีพายเมื่อเจอเสียงเหล่านั้น นี่คือการปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะ แต่แน่นอนนะการที่เราจะมี ความสามารถอย่างนั้นได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยการฝึกจิต นะนั่นคือเหตุผลที่เรามา ปฏิบัติกัน ที่นี่บ้างที่นั่นบ้าง นะ เรามาอยู่ในสิ่งแวดล้อม ที่เกื้อกูลต่อการฝึกจิต ให้มีธรรมเช่นฝึกจิตให้มีสติ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะ เพราะถ้าเราไม่ฝึกจิตให้มีธรรมหรือฝึกจิตให้มีสติ เราก็ไม่มีสติหรือเราก็ไม่สามารถจะใช้สติในการรักษาใจ เวลาเจอสิ่งที่มากระทบ นะหรือว่าเจอ เหตุการณ์ ที่ไม่น่าพึงพอใจได้ เช่นการสูญเสีย คนรักของรัก หรือว่าความเจ็บความป่วย ให้เราตระหนักนะว่าเวลา เจอเหตุการณ์เหล่านี้ซึ่งเป็นธรรมดาของชีวิตเป็นธรรมดาของโลกนี่ นั่นแหละคือโอกาส สำหรับการปฏิบัติ อย่าไปคิดว่าเราปฏิบัติธรรมเฉพาะเวลามาเข้าคอร์สเวลามา อยู่วัด เพราะถ้าคิดแบบนี้ เวลาเราออกไปอยู่กับโลกภายนอก เราก็จะปล่อยใจให้ไหลไปตาม อารมณ์ที่มากระทบ ดีใจเสียใจ นะ ขึ้นลง ปลาบปลื้มปิติหรือว่าหงุดหงิดหัวเสีย แล้วก็มีจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะที่ เป็นอย่างนั้น ทั้งที่อุตส่าห์มาวัดเพื่อมาเข้าคอร์สมาปฏิบัติธรรม แต่เข้าใจปฏิบัติธรรมในความหมายของการฝึกจิต ให้เข้าใจว่านี่มันคือการซ้อม นะ เหมือนนักกีฬาเนี่ยมันต้องซ้อม แต่การซ้อมกับลงสนามจริงนั้นมันคนละอย่าง นะ เรามาที่นี่เนี่ยเพื่อมาซ้อม เพื่อมาสร้างเสริมทักษะ สร้างความเข้มแข็งมั่นคง ให้กับจิต เพื่อที่เราจะออกไปรับมือกับโลกภายนอก และการมาฝึกสติที่นี่เนี่ยนะ มันมาฝึกให้เรารู้จักรับมือกับอารมณ์ ที่ไม่ชอบ อันนี้สำคัญนะ อารมณ์ที่ไม่ชอบเนี่ย อารมณ์ที่เป็นลบนี่มันไม่ได้ทำให้เราทุกข์นะ อย่างที่บอกไว้แล้วว่า เราเจออะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราทำกับมันอย่างไร ความฟุ้งซ่าน ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้นระหว่าง เดินจงกรมระหว่างสร้างจังหวะระหว่างการฝึกจิตเนี่ย มันไม่ใช่ปัญหานะปัญหาอยู่ที่ว่าเรา ปฏิบัติไม่ถูกต้องกับสิ่งเหล่านี้ และการมาฝึกสติที่นี่มาฝึกเพื่อให้เรามารู้จักวิธีปฏิบัติอย่างถูกต้อง ไม่ผลักไสไม่กดข่ม ความคิด ที่ฟุ้งซ่าน แม้จะเป็นความคิดที่เร่ร่า ไม่ไปกดข่ม ความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น แต่เพียงแค่รู้ทันมัน เพียงแค่เราไม่ไปยึดติดถือมั่นไม่ไป ผลักไสกดข่มมัน เพราะถ้าเราทำอย่างนั้นมัน นั่นแหละคือที่มาของความทุกข์ เพราะเรายิ่งกดข่มมันนะ เราก็ยิ่งหงุดหงิดที่ทำไม่สำเร็จ แล้วเราก็เครียด ความโกรธความขุ่นเคืองเนี่ยนะมันไม่ได้ทำให้เราทุกข์ถ้าเราเห็นมัน ถ้าเรา รู้จัก วางใจเป็นกลาง กับอารมณ์เหล่านี้ หรือถ้าเรา ไม่ยึด ติดถือมั่นในอารมณ์เหล่านั้น มันก็ไม่ทำให้เราทุกข์ได้ แต่เพราะเราเกี่ยวข้องกับมันไม่เป็น เราจึงทุกข์ การฝึกสติเนี่ยก็คือการมาฝึกใจให้เกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ให้เป็น เราห้ามมันไม่ให้เกิดขึ้นไม่ได้ เหมือนกับเราห้าม เสียงดังอากาศร้อน คำต่อว่าด่าทอไม่ให้เกิดขึ้นกับเรานี่ยาก แต่เราสามารถที่จะ รับมือกับมัน รู้ทันมัน และไม่ปล่อยให้มันเนี่ย มาบีบคั้น หรือว่าย่ำยีจิตใจได้ อาการที่เราจะ ควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างทั้งภายนอกภายในให้ มีแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นกับเรามันเป็นเรื่องยากนะ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย เรารู้จักนำธรรมะ มารักษาใจไม่ให้เป็นทุกข์เพราะมันเราทำได้ นะ โดยเฉพาะถ้าเรามีสติมีปัญญา เราก็จะวางใจหรือมีท่าทีที่ถูกต้องกับสิ่งเหล่านั้น มันมาแต่เราไม่ยึด มีแต่ไม่เอา นะ เกิดขึ้นแต่รู้ทัน ถ้าทำงี้ได้เนี่ย ใจก็เป็นปกตินะ สงบ นะ สงบไม่ใช่เพราะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นนะแต่สงบเพราะว่าเราวางใจได้ถูกต้อง เพราะใช้สตินะมารักษาใจ